ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าความเป็นมาของพระเยซูอะเกิดมาจากอะไร ตามความเชื่อเนี่ยพระเยซูเป็นทั้งพระเจ้าและมนุษย์ในพระองค์เดียว
พระเยซูประสูติที่เมืองเบธเลเฮมในแคว้นยูเดียนประมาณ สองพัน ปีก่อน พระมารดาชื่อพระนางมารีและพระบิดาบุญธรรมคือโยเซฟ ตามความเชื่อของศาสนาคริสต์คือ พระเยซูทรงเป็นพระบุญธรรมของพระเจ้าที่เกิด มาเป็นมนุษย์ เมื่อพระเยซูทรงเติบโตขึ้นพระองค์เริ่มประกาศคำสอนเมื่ออายุประมาณ สามสิบ ปี คำสอนของพระเยซูนั้นเน้นเรื่องความรักความเมตตาการให้อภัยและการช่วยเหลือผู้อื่น พระเยซูทรงมีสาวก สิบสอง คนคอยติดตามและเผยแพร่คำสอนของพระองค์ คำสอนเหล่านั้นทำให้มีผู้ศรัทธามากมาย แต่ก็ทำให้ผู้นำศรัทธาและผู้มีอำนาจในยุคนั้นไม่พอใจ ในที่สุดพระเยซูก็ถูกจับกุม และถูกตัดสินให้ตรึงกางเขนซึ่งเป็นการลงโทษที่รุนแรงที่สุดในสมัยโรมัน เชื่อว่าพระเยซูทรงกลับคืนพระชนในวันที่สามเหตุการณ์นี้ เป็นหัวใจสำคัญของศาสนาคริสต์และเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและชีวิตใหม่